ร้านยากรุงเทพจัดกิจกรรมการกุศลวิ่งให้โอกาส สองพันยี่สิบสี่ ต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง โดยวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกาย ซึ่งรายได้จากค่าสมัครทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายมอบให้กับมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม เพื่อนำเงินไปใช้ในการรักษาเด็กที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว่ให้มีโอกาสได้มีรอยยิ้มที่สดใส ซึ่งได้รับการตอบรับจากนักวิ่ง สองพัน คน มียอดบริจาคทั้งสิ้น หนึ่ง ล้านบาท โดยนายชูวิทย์ ไวยศิริโรจน์รองกรรมการผู้จัดการร้านยากรุงเทพได้มอบให้กับทันตแพทย์หญิงยุพเรศนิมการประธานกรรมการมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม โดยงานนี้ค่ะจัดขึ้นณบางกอกเวิลด์สยามในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา แถมยังมีคนดังจากวงการบันเทิง อาทิแอน สิเรียม และดีเจต๊อปรวมทั้งอินฟลูเอนเซอร์คนดังมากมายมาร่วมงานการกุศลในครั้งนี้ค่ะ อีกทั้งยังมีมินิคอนเสิร์ตจากแพทพาวเวอร์แพทอีกด้วยค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้เป็นปีที่สองนะครับที่เรารณรงค์เพื่อให้คนใส่ใจในการดูแลสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดโรคต่างๆนะครับปีนี้ก็มาจัดที่เดิมนะครับแต่ว่านำเงินที่ได้เนี่ยจากค่าสมัครทั้งหมดเนี่ยมอบให้กับมูลนิธิสร้างรอยยิ้มนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณ คุณแอนมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมงานแล้วก็สนใจมาร่วมงานเป็นครั้งแรกนะครับมันวิ่งเป็นครั้งแรกของของพี่แอนเลย
อ๋อ ใช่ค่ะ
นะครับ
สู้ ๆ ค่ะ
ก็เป็นวัตถุประสงค์ของเราเลยครับที่อยากให้ให้คนเริ่มต้นออกกำลังกายหันมาเริ่มง่ายๆด้วยการวิ่งครับผม
<chuckles> ก็ดีใจค่ะ จริง ๆ แล้วพอได้รับการติดต่อมาก็รู้สึกว่า เออ ก็มีความตั้งใจว่าอยากจะลง ทดลอง ลองวิ่งดู อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เพราะว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสได้วิ่งจริง ๆ จัง ๆ สักที อันนี้ก็แบบตั้งใจเลยค่ะ เพราะว่า หนึ่ง คือสร้างสุขภาพด้วย แล้วก็ได้บุญด้วย
ปีนี้คนสมัครมากเกินคาดจริงๆต้องขอบคุณจริงๆครับที่พี่แอนมาช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วก็มาร่วมงานด้วยในวันนี้ครับ
<chuckles> ค่ะ ใช่ค่ะ ก็มีน้อง ๆ มาร่วมวิ่งด้วยกันนะคะ หลาย ๆ คนก็วิ่งอยู่แล้ว แล้วก็หลาย ๆ คนก็มาวิ่งแบบร่วมกันแบบให้กำลังใจแอนด้วย <laughs> ก็เตรียมตัวนะคะ ตอนแรก คือจริง ๆ ปกติก็ออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่ว่าเป็นแบบอื่น อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตีเทนนิสบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ออกกำลังกายเป็นเวต เป็นอะไรบ้าง แต่ว่ายังไม่เคยเป็นวิ่ง ซึ่งมัน มัน มันใช้พลังงานแตกต่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
แต่ว่าเป็นการวิ่งมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าได้จดจ่อ แล้วก็วิ่งแล้วก็เผาผลาญได้ดี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่ง่าย ๆ เริ่มแบบว่าง่าย ๆก่อน
ใช่
สี่ กิโล